ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้แอดจะพาไปตามปู่วัดป่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่วัดป่าเพิ่นโทรมาเมื่อกี้โทรไปหาเพิ่นเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวดีตัวใดเพิ่นคือได้โทรมาหานะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
เป็นไงเป็นไงว่างบ่ล่ะว่างบ่
ว่างอยู่ค่ะปู่ว่างอยู่
อืมอืม ปู่กับพี่เท่าทางให้เนี่ยนะ
โอ้มันก็ว่าอยู่
บ่บ่ทันได้เอาตัวงวดนี้เนาะ
บ่ค่ะยังเลย
งวดเบิ่งหันปู่ก็ นอนทั้งเหนือแล้วทั้งปู่อยู่เนาะ
เอาอยู่ค่ะ แต่ว่ามันมันบ่เข้าเนาะปู่เนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
มันนั่น เป็นเงินที่ยังศูนย์ศูนย์เก้า ก็แปดเนาะ
จ้า
ศูนย์เก้าแปดตัวปู่มาจับบอกก็เป็นศูนย์เจ็ดแปดอยู่เด้มันก็เข้าแบบกันเป็นพุทธเด็ดที่อาจจะได้อยู่
เออแม่นอยู่ผู้ตัดเลนสิได้อยู่
แต่ว่าตัวมันเข้าคักที่มันเลขฝันปู่นั่นแหละปู่ฝันคักฝันแน่ฝันว่าโทรศัพท์แตกไหม
อืม
จำได้บ่
จำได้อยู่ค่ะ โอ้แต่บ่ได้ย้ำเนาะ
ปู่บอกว่าปู่ปู่บอกว่าปู่ฝันฝันปู่ฝันว่าโทรศัพท์ปู่แตก
ค่ะค่ะ
มันก็แตกที่หลีเนี่ยแหละแตกจนมุนแบบนี้มันก็มาออกข้างหน้าเลยไหมออกศูนย์หกหนึ่งเลยไหม
อื
เลขข้างหน้าไหม
ม ค่ะค่ะ
เดี๋ยวก็ต่อมาอีกก็เป็นศูนย์แปดสามเห็นบ่
โอ
เบอร์โทรศัพท์ปู่
้
มันก็ออก
จ้าจ้า
หมดอยู่ในโทรศัพท์เลยก็ยังว่าโอ้ย
อื ม โอ้จุปู่ฝัน
ศูนย์แปดสามเนี่ยก็ทั้งว่าสับเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยนี่เลขผู้ไทยเนี่ย
แม่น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 ปู่แม่น
มันเข่าอยู่เนี่ยเลยผู้ฝันอยู่ก่อนเนี่ย
อืม โอ้เฮาสลาใจเนาะ
เออนี่ผู้ก็บอกทุกคนอยู่เนี่ยทุกใบ
ค่ะ
มาเอาน้ำปูก็เลยผู้ฝันว่าโทรศัพท์ผู้แตกแตกได้ยังรถผู้ไปเห็น
อื ม
อันจักผู้ใดมาเหยียบสะดอกผู้ว่าผู้ไปบายเบิ่งแตกได้ยังเลยหัวออกผู้ไปบายเบิ่งนะ
ค่ะปู่
โอ้ยจังไหนจะสิมีเงินซื้อเนาะบัดนี้ว่าโทรศัพท์ยังบ่มีโทรศัพท์ใส่หรอก
<laughs>
มาแตกคักแตกแน่เดี๋ยวเราผู้ใดมาเหยียบผู้เนาะมุดอายะเนาะ
อืม
ออกคักออกแน่บัดนี้ยังว่าโอ้ย
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวนี่ล่ะอันผู้ทั้งไทยผู้มันว่าได้จับออกให้อันจับไปทั้งไทยออกให้นะผู้มันว่าได้จับทั้งนาถ้าเอฟซีเขามาก่อนเอฟซีเขามาผู้ก็บอกได้ว่าผู้ฝันว่าพ่อจับผู้แตกนะ
แม่น ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าผู้ก็เลยโอ้ยเลยบอกว่าโอ้ยจะมันฝันคิวกับแม่เนาะสนองมีผู้ใดบ่เนาะสนองพากันเอาแต่ทั้งหลังไม่ได้เนาะสนอง
<laughs> แม่นอยู่ปู่
อืม เอาไม้เอาหัวดีเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาเอาไม้เอาไม้หัวดี
ค่ะ
เอาไม้หัวดีผู้ก็ได้เป็นตัวคนละ
โอ้บ่ปู่
อืมเอาเอาเอาป้อมไปปากกา
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เอาเขียนลงเลยเด้อปู่วัดป่าอุดรเด้อ
ค่ะ
มันมีแนวทางในงวดนี้ก็เป็น เลขสามตัว แต่ว่าซุ่มเก่านี่ ปู่กับญาติมันมาลอยออกอีกอยู่มันมาออกเพราะท่านสุดไหม
อืม
แปดเจ็ดสามนี่ไหมอยู่ค่ายมันนี่ไหมมันยังคู่หนึ่งอยู่นี่ไหมอืม
ค่ะ ค่ะ
แปดเจ็ดสามมาไว้ทั้งหมดเนาะ
แปดเจ็ดสามที่ปูค่ะได้ได้
อืมครับแปดเจ็ดสามกับหนึ่งเจ็ดแปดนี่ตัวผู้อัน ไอ้เป็นตัวนี่ไหมมันพอท่านออกแต่ว่าผู้ท่านโชว์มาอยู่โอ้ยมันออกเลขเล่าหรอกผู้ว่านั่น <laughs> ตัวหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยออกแต่เนี่ยเล่าควันควันเลขไงบ่นะ
อืม
แต่ว่าเอาไว้รถเพราะว่ามันกับว่าหลายคู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดนั่น
ค่ะ เอาเอา
ตัวตัวผู้ได้ไหมวะเนี่ยเอาตัวผู้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่เอ่อ สามคู่นี่ละตัวเด็กกันตัวผู้ได้ไหมนี่คือมีอยู่
ค่ะ
อ่าสองศูนย์หก
สองศูนย์หก
เออตัวตัวผู้ได้ฟันได้เป็นตัวนี่คือเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
ปูเลยว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกันปูเลยจับออกอีกคู่หนึ่งวะนี่
อืมปู่ฝันเมื่อคืนนี่บ่นี่
ปูเลยเอาเป็น ฮะ
ปู่ฝันมื้อใดนี่
ฝันตั้งแต่โต้หมดเลยดิบทถ้าเลขบอกแล้วก็
อืมบ่
ฝันได้โต้หมดเลย
อืม
วันนี้ปูเลยจับออกเป็นนั่น ปูว่าเจ็ดเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันตัวเดียวกันนะปูเลยจับออกอีกคู่หนึ่งว่าเอาหนึ่งห้าเจ็ดนั่นนะ
อืมหนึ่งห้าเจ็ด
อืมนี่แหละมันก็จะมีอยู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่นี่แหละเนาะ
จ้า
บัดนี้ปูก็เลยตัดออกเป็นสองตัวบัดนี้
ค่ะ
สองตัวมันก็จะมีอยู่อัน ตัวเจ็ดแปดแล้วก็จะมีเจ็ดเก้าสองตัวเด้อ ตัดเป็นสองตัวเอาเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดก็เจ็ดเก้าบ่ปู่
เออ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสามนี่ละ
เจ็ดสาม
อืมมันจะมีอยู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่เออครับตัวนี้คู่หนึ่งคู่อ่าห้าเจ็ดนี่เด้ตัวห้าเจ็ดนี่คือเน้นเลยเด้อ
ห้าเจ็ดเน้นบ่ค่ะ
เออห้าเจ็ดนี่เน้นเป็นสีแดงเลยตัวเน้นเลยตัวนี้
จ้า
ตัวผู้ได้เป็นตัวนี่เน้นเลยตัวห้าเจ็ดนี่
ค่ะ อันนี้เป็น
ห้าเจ็ดกับเน่าจับ
เป็นเลขนิมิตฝันเนาะปู่เนาะ
ฮะ แมนเป็นเลขนิมิตฝันล่ะเลขผู้ว่ามันเลขกันสูตรเลขคำนวณคนดอก
จ้า
เป็นเลขฝัน ห้าเจ็ดนี่ขีดเส้นแดงเลยตัวนี้ผู้เน้นเลยนี่
ค่ะ ขีดแล้วค่ะปู่
เออห้าเจ็ดครับส่วนเจ็ดห้าเจ็ดนี่ขีดเส้นแดงเลย
จ้า
เดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งเหมือนนี่เป็นเลขดวงดวงผู้ดูดวงดวงผู้ดีนะ
ค่ะ
มันจะเป็นจะเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
อืมเจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็เอาเขียนลงล่างมัน เลขล่างเลขล่างมัน
ล่าง
อืมล่างนี่นี่ อ่า ห้าห้า
ห้าห้า
แล้วก็ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
โอ้เดี๋ยวปู่บอกไหมอ่าห้าห้าแล้วก็ ห้าห้าแล้วก็เอ่อ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หกเออมันจะมีอยู่สี่คู่
ศูนย์หก
มีอยู่สี่คู่มีห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
จ้า
แต่แต่ตัวปู
อันเจ็ดสี่หนึ่งนี่เลขอีหยังกับปู่
ฮะ
เจ็ดสี่หนึ่งนี่เลขหยัง
เลขดวงปูตัวปีนี้ปูดวงดี
อ๋อ
เห็นว่าปูบอกเลขว่าอ่าที่ปูจะมีในเหตุปูกับเบี้ยงใส่วัดนี่ละวันนี้ปูก็เลยไปเบิ่งดวงวันนะ
อืมอันนี้เป็นเลข
วันนี้ดวงปูเลยดีปูปล่อยหวดแรกก็ยังเข่าเลยนี่
อืม
นี่มันหวดที่สามที่สี่เลยนี่
จ้าอันนี้เลขดวงเนาะ
หวดที่สามที่สี่แล้วมันเข่าตลอดเลยนะเข่าทุกงวดเลยไหม
จ้า
เออเข่าทุกงวดเลย เข่ามาตลอดนะมันเข่าทุกงวดเลยเจ็บปูน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นบ่โทษไอ้ปูทำไมเด้อฮะแกนี่อ่าญาติโยมกันอยากเฮ็ดกันทำบุญร่วมปูกะมีโชคมีหมานเด้ออยากเฮ็ดทำบุญร่วมปูกะขึ้นบ่โทษไอ้ปูทำไม
จ้าเบอร์โทรปู่เบอร์เบอร์หยังกับปู่
ขึ้น เออ เออขึ้นบ่โทษปูนี่ล่ะ
ปู่บอกมาเลยตอนนี้จ้าเบอร์ใดคะ
จะ จะ อ่า ศูนย์หกหนึ่งตัวมันออกเมื่อกี้นี่ล่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดเจ็ดสาม
สามแปดเจ็ดสาม
อืมสิออกข้างไทยที่แบบนี้เดี๋ยวกูไทยแบบนี้
อื มเลขอยู่นำปู่เบิดเนาะ
อืมกูฝันคิวว่ายังว่า
อืม
กูก็บอกทุกประเทศโทรมาหลายหลายหลายสายกูก็บอกว่าเบิ่งอยู่ทั้งยูทูบเขาก็ อันแต่โทรมาที่เขากูก็เลยบอกว่าชื่อโทรศัพท์หลับกูฝัน เห็นโทรศัพท์แตกซะเนาะ
จ้า
ก็ออกออกคักออกแน่บัดนี้ก็เลยเรียกว่ามันโดยมากกับพากันเอาแต่ข้างไทยเห็นไหม
อืม
เออเจ้ากูไทย กูไทยกับสามแปดสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนี่มันก็ มันก็เข้าแค่สองตัวบัดนี้มันบ่เข้าสามตัวแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
อืมสามแปดครับเจ็ดสามนี่ก็เข้าจะนั่น มันตัวกลางพี่ที่มันมันจังกับตัวข้างหน้าพี่ที่เขา
อื ม
ทั้ง ข้างหน้าก็ตรงๆเลยเด้ศูนย์หกหนึ่งนี่ก็เลย
จ้า
เออตัวมากลางมานี่ก็ศูนย์แปดสามเนี่ยก็เป็นตัวโต๊ดเนาะ
จ้า
เขาทั้งหน้าทั้งหลังมา
จ้า
ใกล้หมดเวลาไปล่ะ
จ้าปู่
เอาแค่นั้นก็ผู้ใด
ค่ะปู่
เอฟซีหรือ
ปู่ฝากค่ะ
เอฟ ซี หรือ ท่านก็เห็นแล้วก็ถ้าแกมีโชคมีหมานก็จะทำบุญนำปู่ก็เฮ็ด นี่ละผู้จะปูกระเบียงแล้วก็พอท่านพ่อดอกก็ได้มาผู้ละเล็กผู้ละน้อยจังซี่ล่ะแต่มันเข้าทั้งนาตรงๆก็สิใครอยู่นี่มันมา
ค่ะ
นั่นเนาะ มีผู้ใดก็มีแต่เรียนทั้งท้ายนะ
ค่ะ ผู้ใดอยากทำบุญหาปู่ก็
ไปเข้าทั้งนา ไปเข้าทั้งนาเรียกผู้เลยเอางวดนี้ละให้ปังๆให้แตกทั้งสามตัวอยู่เก่าละงวดนี้ก็เลยตัวผู้เน้นให้ละเด้อ
นำ ค่ะ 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 ค่ะปู่
อ่าเอาจะมีโชคมีหมันก็มาทำบุญนำปู่นี่ละทางใกล้วัดร่วมกันนี่ละ
ค่ะ ค่ะ ลูกหลานก็ขอรบกวนหลวงปู่แค่นี้กราบขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆเด้อค่ะ
เอา
ที่หลวงปู่ให้แนวทาง มาให้ เอฟซี
อืม
ได้ไปเสี่ยงโชคได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
มีโชคมีหมานนำคนทุกคนทุกคนให้มาสร้างได้วัดได้ว่าร่วมกันนี่ละ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะ
เอา
สาธุค่ะ
เอาเจริญพรเจริญพรให้มีโชคมีหมานเด้อ
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืมเอาเอาเอา
ค่ะ นมัสการค่ะปู่ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะที่ได้ยินเสียงไปเมื่อกี้คือปู่วัดป่าอุดรนะคะ เพิ่นก็ได้โทรมาหาเจ๊นางนะคะ เพื่อที่สิบอกนิมิตฝันนะคะ นิมิตฝันของหลวงปู่ก็ มีบ่หลายตัวดอกค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปไว้ทำเมืองเลยเด้อค่ะเด้อนี่นี่ค่ะ อันนี้คือนิมิตฝันหลวงปู่แล้วก็ผู้ใดสิโทรหาหลวงปู่กับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โทรหาหลวงปู่ได้นะคะหลวงปู่เพิ่นกำลังปูกระเบื้องเพิ่นบูรณะบูรณะกุฏิเก่าเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ เลขของหลวงปู่ก็ตามนี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุก เอฟ ซี ทุกท่านได้แคปหน้าจอ เอาไปเป็นการบ้านเฮ็ดการบ้านเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สลากของมื้อวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนวันที่ใส่ก่อน สิบเจ็ดกพ หกห้า ได้เขียนปากกาแดงใส่เลขปูสิออกครับนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะไว้เป็น ทำการบ้านและเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของหลวงปู่วัดป่าอุดรนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสาร ใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดังๆแม่นๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณท่านที่เข้ามาสนับสนุนแอดตลอดมานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย รวยรวยรวยทุกคนนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ